อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อ
อะไร
เป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยอยากไปกิน
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อ
อะไร
เป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยอยากไปกิน
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อแล้วเธอจะไปหัก
ข้าหักหลบมัน หน้า เลย วิ่งล้อขวามาเลยรถเขาก็เบรกกันกระทันหันเลย แล้วจากนั้นก็ปาดออกมาดีโชคดีที่ว่าเก๋งคันหนึ่งอ่ะเขาหลบทันแล้วก็เบี่ยงเข้ามาหาผมผมก็เลยหักหลบอีก แล้วก็ดีข้างหลังมันไม่ใช่10 ล้อไงข้างหลังมันเป็นแค่รถจักรยานยนต์เขาก็หักหลบเหมือนกันตกใจครับเพราะว่ามันช่วงละหักหลบลูกด้วยแฟนด้วยอยู่ในรถครับ ก็เลยตกใจกันหมดเลยนี้แบบกลัวมันจะมาชนเราด้วยครับ
เขาวิ่งสวนเลนมากลางถนน
ใช่ครับวิ่งขวาสุดมาเลยเลาะขวามาเลย แล้วก็เลยหักหลบเข้ามาทางซ้ายสุด โชคดีเก๋งคันข้างหน้าเขาก็หักหลบไม่ทันไม่งั้นก็ชนกันเต็ม
หมายถึงว่า
เหมือนไม่ใช่คนปกติครับน่าจะมีอาการเลิ่กลั่กนิดนึงแบบเหมือนแบบสะใจอ่ะ ผมเห็นหน้าตาเหมือนเขาสะใจเลยอ่ะ ฝากคนใช้ถนนเนี่ยครับระวังเขาเพราะว่า เราเป็นคนอาจจะซวยได้ ตัวเขาเขายังไม่รักชีวิตเขาเลย